สวัสดีจ้าพี่น้องแม่น้อยจะเฮ็ดหยัง จะตำแจ่วพริกหยวกใส่จิ้งหรีดนะคะแม่พินให้มาค่ะ ใส่พริกขั่วกับกระเทียมลงไปก่อน แม่น้อยสิตำพอแหลกนะบ่ได้ตำเอาให้มันละเอียดนะคะ ให้มันพอแหลกๆพอมันแหลกนิดๆก็พอจ้ะตำด้วยพริกหยวกนะคะที่เฮาจีไว้โขลกพริกหยวกไปให้มันละเอียด ส่ำเฮาต้องการนะจ๊ะผู้ใดมักละเอียดมากละเอียดหน่อยแม่น้อยอยากให้มันเป็นแบบตอนๆแน่นะคะกินกับข้าวเหนียวคุยมันสิแซ่บใส่จิ้งหรีดเฮาลงไปค่ะจิ้งหรีดที่ขัวแล้วนะคะ เด็ดปีกมานำเด้อจ้ะถ้าบ่เด็ดปีกมันสิบ่เป็นตากินแม่น้อยจะตำเอาพอมันเข้ากันซื่อๆนะคะบ่ให้มันละเอียดนะคะปรุงค่ะผงชูรสหรือรสผงนัวนะคะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายปลาแดกเฮาค่ะมันสิแซ่บน้ำปลาแดกนี่แหละจ้ะปลาแดกบ้านเฮาค่ะมันแซ่บมันก็ตำแจ่วตำป่นก็แซ่บเลยนะคะใส่ลงไปใส่มะนาวลงไปค่ะแม่น้อยกินแบบแจ่วส้มนะคะไผบ่มักบักนาวบ่ต้องใส่ก็ได้นะคะถ้าสิเก็บไว้มันบ่ถ้าใส่บักนาวนี่เก็บไว้ได้โดนบ่ได้นะคะแต่ใส่น้ำมะขามเปียกนะจังสิใส่เก็บไว้ได้ 2-3 มื้อในกระป๋องนะคะในตู้เย็นใส่หอมแดงแล้วก็หอมสดลงไปค่ะเอาพอยั่วๆนะคะคือบ่ต้องโขลกมันนะคะเอาไปคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะชิมพอดีแซ่บพี่น้อง พอดีเป๊ะเวอร์ เดี๋ยวตักใส่จานให้ดูนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะ แจ่วจิ้งหรีดใส่พริกหยวกนะคะ แจ่วพริกหยวกใส่จิ้งหรีด เอิ้นจั่งใดก็ได้ค่ะ อันเดียวกันนะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ กินกับข้าวเจ้าทอดไข่เจียวฮ้อนๆก็แซ่บ กินกับข้าวเหนียวคุยก็แซ่บนะคะ ลองเบิ่งเด้อ หนึ่งความฮักหนึ่งปรารถนาดีจ้า ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ